สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะหนุ่ยก็จะมา พาเพื่อนๆเนี่ยมาดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของหนุ่ยนะครับนั่นก็คือ นี่เลยเห็นปะ นั่นก็คือ African bullfrog นะครับ น้องตัวจิ๋วมากวันนี้ไปเจอน้องจิ๋วเลยก็เลยอยากได้นะ ซื้อมา500 บาทนะครับเป็นตัวสุดท้ายด้วยของที่ร้าน นี่ตัวเล็กมาก ไม่กล้าจับออกมาเลยอ่ะเพราะว่าแบบน้องตัวจิ๋วมากเดี๋ยวน้องจะโดดนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว เราไปดู การทำตู้ให้น้องกันดีกว่าเนาะแล้วก็น้องกินอะไรได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะครับหนุ่ยก็จะใส่ในกล่องจิ๊กซอว์นี่นะคือเป็นกล่องกบเก่าหน่อยนะครับแต่ว่าเหมาะกับน้องนะเพราะน้องก็ตัวเล็ก พอเจ้าฮอนฟ็อกพวกนี้ตัวใหญ่หมดแล้วนะ ก็ประมาณเดิมนะครับเลี้ยงกบสแฟกนัมมอสใส่ไปเลยสแฟกนัมมอสนี่มันดูดความชุ่มชื้นได้ดีเนาะแล้วมันก็ไม่ค่อยสกปรกมากด้วย เอาละ ได้เวลาพระเอกมาแล้ว อย่าโดดเชียวนะ เจ้าจิ๋ว นี่นะครับน่ารักไหมจิ๋วๆเลย ให้มองกันใกล้ๆนะ มองไม่เห็นเลยโอเคเริ่ม โฟกัสได้ละ น้องตัวจิ๋วจิ๋ว น้องใส่ลงไปเลยยังไม่อยากจับเขามากนะ ส่วนใหญ่กบเนี่ยเขาจะใส่ถุงมือกันนะครับเพื่อจะจับน้องเนี่ย นี่ทำเหมือนคุณหมอเลย ใช้ที่คีบ หนูก็จะใส่ที่คีบให้น้องด้วยเอ้ยไม่ใช่ ใส่แผ่นเดิมเขานะครับ เพราะว่าตอนให้อาหารเนี่ยก็จะใช้ ใยแก้วอันนี้แหละในการให้อาหารใช่ปะเรียกว่าใยแก้วปะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ พื้นที่ชุ่มฉ่ำให้น้องมาพัก มาเล่นตรงนี้ได้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว สำหรับกบหนึ่งตัวตัวจิ๋วๆ นี่ เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ส่วนอาหารการกินนั้น ก็คือเจ้าหนอนตัวจิ๋วนี้นี่เอง เป็นหนอนนกนะครับ ตัวจิ๋วๆเลย เดี๋ยวเรามาต้อนน้องไปข้างๆนี้กัน โอเค จะลองให้อาหารดูนะว่ามื้อนี้จะกินไหม มันรู้ตัวละ น้องจะหิวหรือเปล่า ให้ลองกินก่อน เจ้าของร้านบอกว่าเลี้ยงง่ายกว่าฮอนฟ็อกนะครับ หนุ่ยก็จะลองดูนะ เพราะว่าฮอนฟ็อกเนี่ยเด็กๆก็คือต้องให้อาหารทุกวัน กินไหมเอ่ย กินแล้วทุกคน อ้าว ตกลงยังไงหนู หรือว่าอิ่มอยู่ วันนี้น้องก็กินไปแล้ว1ครั้งนะ กินไหวเปล่า ดูความพยายามของเขาสิ กินเลย ยังไม่ได้ตั้งชื่อน้องเลย ชื่ออะไรดีนะ หิวเปล่า ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวมาดูพัฒนาการน้องกบไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน น้องน่ารักมากเลยเห็นปะ บ๊ายบาย